มาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นอุทาหรณ์นะคะ เขากลับมาแล้วเขาก็มาหาไก่แล้วเขาบอกว่าเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันกำลังโดนแบนจากประเทศออสเตรเลีย เจ็ดโมงแล้วค่ะ ต้องไปแล้ว โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องไก่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปวิ่งกันอีกแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคะทุกคน แล้วคือวันนี้มันเป็นวันธรรมดา มันเป็นวัน weekday อะค่ะ ไก่ก็เลยรู้สึกว่าการที่ไก่ไปเช้า ไปวิ่งเช้าๆหน่อยคนมันก็จะน้อย เพราะว่า ช่วงประมาณแปดโมงเงี้ยคนเขาก็จะเริ่มแบบ ไปใช้รถไฟหรือว่าไปเดินไปอะไรอย่างงี้กันเยอะมากขึ้นนะคะ เวลาเราไปวิ่งเงี้ยมันก็จะลำบาก หมายถึงว่าคนมันก็จะเยอะไงทุกคน มันก็จะวิ่งแบบไม่หนุกอะนึกออกปะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ บาย ฝนตกค่ะทุกคน
I don't wanna think too much. I can take my time, no rush. I ain't got no plans for the evening. Maybe we should think about linking. Go to the movies, chill in the park, play on the swings, don't play with my heart. See a museum, heard you like the arts. Promise there will be no charge. Do you wanna ride the wave?
ค่ะทุกคนตอนนี้ไก่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วิ่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด กิโล ดีใจมากๆ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่ไก่วิ่งได้ยาวขนาดนี้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลังๆประมาณแบบประมาณ เจ็ดแปด กิโลเนี่ยก็เริ่มเดินเยอะขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็รู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกของไก่เองนะที่วิ่งได้นานขนาดนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะทุกคนไก่ก็จะไปจอย run club หน้าบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าคลับนี้นะคะมันไม่เสียเงิน แค่เราจะต้องไปลงชื่อ ว่าเราจะไปจอยวิ่งกับเขาในเว็บไซต์แล้วเราก็สามารถไปได้เลยนะ เดี๋ยวไก่จะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะคะ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้าง ทุกคนตอนนี้กำลังจะกินข้าวกันนะคะ เมนูไก่ก็เดิมๆ ไม่ได้มีอะไร วันนี้ไก่ก็จะมีหลังจากนี้นะคะ ก็จะมีแผนเช็คอีเมล เพราะว่าไก่ไม่ค่อยได้เช็คอีเมลเลยหลังๆมาเนี้ยแต่ตอนเย็นมีไปกินข้าวกับแฟน จะพาทุกคนไปด้วย ไปปะ ไปกินข้าวกับบริษัทของเขานะคะ แต่อาจจะถ่ายไม่ได้เยอะนะ ต้องมาดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะ โอเคไหม
Two hours later.
ค่ะไก่ก็กำลังจะแต่งตัวไปกินข้าวเย็นกับที่ทำงานแฟนแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แฟนมาถึงบ้านแล้วเราต้องไปละ โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ไปแบบเรียบร้อยนิดนึง เพราะว่าเอ่อผู้ใหญ่เยอะนะคะ <laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วปะ ก็เป็นดินเนอร์อะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะ สรุปว่า Run Club เมื่อวานที่บอกว่าจะไปก็คือไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไม่ตื่นนั่นเองนะ ตื่นไม่ไหวอะ่ะ เพราะว่าเรามาถึงบ้านก็ประมาณแบบห้าทุ่มแล้วอะค่ะ เมื่อวานหลังจากที่ไปกินข้าวมานะคะ แล้วรู้ตัวอีกทีก็คือเจ็ดโมงเช้าแล้วนะ <laughs> ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ แล้วตอนนี้เราสองคนกำลังจะไปกินอาหารเวียดนามนะคะ จะไป I love this one. I'm gonna have this one, boo boo.
Uh, I'm gonna say three grand.
Yeah, I like this one. ตอนนี้เรากำลังมาเดินเล่นกันนะคะทุกคน เป็นแบบ Secret Garden แถวบ้าน อ๋อ มีคนมาหาใคร มีเด็กมาทำอีสเตอร์ที่นี่
Two days later.
นะคะเมื่อกี้ตอนที่ไก่ไปวิ่งมาไก่ก็เห็นคนแบบ ไป พายเรือคายักตรงนั้นอะทุกคนเห็นปะ อ่าซูมไม่ได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะมาซิดนีย์หรือว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเรียนหรือว่าแบบอยู่นี่อยู่แล้วอะกิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ไก่เห็นว่ามันแบบ มันค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันได้เห็นวิวตอนเช้าๆทุกคนแล้วแบบพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยคือสวยมากนะคะ ตรงนี้ แล้วคือไก่เห็นบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งหรือประมาณหกโมงคือช่วง sunrise ทุกคนคือมันจะสวยมาก แล้วเขาก็จะติดไฟที่เรือ รอบๆเรืออะไรอย่างเงี้ยดีมากเลย แต่ว่าไก่อะ กลัวนะคะไก่เคยจมน้ำแล้วไก่ก็ยังแบบกำลังก้าวผ่านความกลัวนั้นอยู่นะคะ ทุกคนจากกลายเป็นคนที่เคยว่ายน้ำดำน้ำได้ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ก็เออนั่นแหละสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่กลัวกิจกรรมทางน้ำอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ <laughs> มากินร้านเวียดนามร้านเดิมนะคะ
อร่อยอร่อย
ที่มาเมื่อวานใช่พาโมมากินเมื่อวานชอบมากก็เลยเออ เดินผ่านอีกรอบนึงก็เลยมากันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาดูกัน
มาแล้ว เมื่อวานลืมถ่ายว่าสั่งอะไรมากินบ้างเยอะมากเลย เออ อร่อย มันถูกต้องอ่ะ
มาถูกต้อง
มันเป็น Vietnamese coffee ที่ถูกต้องจริงๆนะเว้ย
เออ
ไม่เคยกินกับ coconut milk อ่ะ
มันคืออุ้ย
มันคือกะทิอ่ะมึง
มันคือ
อุ้ยพิซซ่าใหญ่มากเลยอะข้างใน
ถือถาดด้วยเหรอมันเจ๋งถูกนะ
ถาดหรือชิ้นเนี่ย
อืมเออแต่น่าจะขายเป็นชิ้นแหละ
แต่เขาขายเป็นชิ้นแยกด้วย อะไรคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราพามาเดินเล่นย่านนิวทาวน์กันนิดหน่อย ก็แยกย้าย ทำ YouTube ต่อ ทุกคนมีตลาด เย้ Let's go.
อ๋ออยู่ไหนตรงเนี้ย
เฮ้ย ไม่รู้เลย เข้าไปกัน
Location คืออะไรอ่ะ
บังเอิญมาเจอ ตลาดวินเทจอยู่ข้างในทุกคน
Coffee the Queen Coffee the Queen
เลิศ เลิศเลิศเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นไง Porn poster มึง porn poster
อยู่ไหน
เนี่ย หน้า
ข้างในเหรอ
Dogs welcome. Oh wow. อืม ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ใช่ตอนเด็กตอนมัธยมอ่ะ หนึ่งถึงสามกูต้องเรียนพิมพ์ดีด
จะเออ สี่ร้อย
ฮะ
คือตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ย
ทุกคนมีคอลเลกชันโค้กสี่ร้อยบาท สี่ร้อยดอล อุ้ย ไปอิตาลีอ่ะ
เนี่ย
ที่บ้านแบบตามบ้านเขาชอบมีอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปติดเป็นผนังอ่ะ
เอาเอาเต็มเลยเหรอ
เออ แบบ decoration นะเลิศเนาะ
I can't get no sleep I can't get no sleep ก็ใช่ไงชอบ
เหมาะกับมึงดีนะโม <laughs> Oh, I like this one. โมนี่น่ารัก
เออน่ารัก
ผ้า สนใจตัดผ้าไหม มึงเอาชุดอะไรโมกูตัดให้ มึงซื้อผ้ามาเดี๋ยวกูตัดให้ เย็บมือนะจ๊ะ
สิ้น
ผ้าสิ้น อุ้ยแต่นุ่มมาก กูว่านี่มันเป็น
เออ
feel แบบคลุมโต๊ะปะ
ใช่ใช่ เหมือนร้านที่เราไป
เลิศอ้าวไทยเทาก็มีเหรอ
เออเราต้องไปกินแบบ
ทุกคนมีเต่าบินด้วยอ่ะ sydney อ่ะ เมนูไหนโอ้มีสมูทตี้ด้วยเหรอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไก่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเดินตลาด บังเอิญเจอตลาดวินเทจที่นิวทาวน์นะคะ ก็ไปได้อันนี้มา เป็นปฏิทินของปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะทุกคน คือมันแบบดูคลาสสิกมากๆเลยนะ เป็นมารินมามา มาริลินมอนโรนะคะ ลิ้นพันกันนะ ข้างในแบบดูคลาสสิกมากๆนะคะ แล้วก็มีรูปของมาริลินมอนโรทุกหน้าเลยแบบนี้นะ ไก่ก็จะมาวางไว้ตรงห้องรับแขกของไก่นะคะ ทุกคนดูสิ สวยมากเลยอะแบบไก่เป็นคนชอบรูปถ่ายนะคะ โดยเฉพาะแบบเป็นพวกขาวดำหรือว่าเป็นพวก portrait อะไรอย่างเงี้ยไก่รู้สึกว่ามันแบบมันดู มันดูแบบมีอะไร หมายถึงว่าพอเรามองเราก็รู้สึกว่าเออ มันดูแบบเล่าเรื่องอะดูดิเขามีความเซ็กซี่เนาะค่ะทุกคนก่อนจบคลิปนะคะ ไก่ก็อยากจะมาคุยกับทุกคนเรื่องหนึ่งนะคะ คือมีคนมาถามไก่ว่าระหว่างวีซ่านักเรียนกับวีซ่า work and holiday อันไหนดีกว่ากัน อันไหนควรมามากกว่ากันสำหรับตัวไก่นะคะ ไก่จะมาพูดถึงข้อดีของ studentvisa ก่อนนะ ไก่รู้สึกว่า studentvisa เนี่ยมาเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราจะมี connection เยอะในช่วงแรกนะคะ ก็คือเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยไปเรียนภาษาหรือไปเรียนที่ไหนเนี่ย เราก็จะรู้จักคนหลากหลาย แล้วไก่เองเนี่ยก็เคยเป็นคนนั้นนะคะ ที่ได้งานจากเพื่อนที่โรงเรียนแนะนำให้ฝากให้อะไรอย่างเงี้ยไก่รู้สึกว่าตรงนั้นอะ connection ตรงนั้นอะมันหาง่ายมากกว่านะ แล้วก็อีกข้อดีข้อหนึ่งของการเป็น studentvisa นะคะ ก็คือเราจะเสีย tax น้อยมากทุกคน มันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันน้อยกว่าคนที่แบบคนทั่วไปอะส่วนข้อเสียของการถือวีซ่านักเรียนนะคะ ก็คือช่วงนี้รัฐบาลเขาก็เปลี่ยนกฎแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่เรารู้กันก็คือ studenvisa สามารถทำงานได้แค่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ week แต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็น studentvisa เนี่ยช่วง school holiday อ่ะก็สามารถที่จะทำงานเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีงานแล้วแล้วก็มาที่นี่แล้วหรือกำลังจะมาอย่างเงี้ยก็ต้องคอยเช็คกับเอ่อ manager ดีๆ สมมติว่าช่วงไหนที่เรากำลังจะปิดเทอมหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเดินไปบอก manager เลยว่าเออ you มีชั่วโมงมากกว่านี้ไหมพอดีว่าฉันเป็น school holiday ฉันสามารถทำได้มากกว่าเดิมนะนู่นนี่นั่นข้อดีของการเป็น work and holiday นะคะ ตั้งแต่ไก่มาอยู่ที่นี่นะ ไก่ได้มีโอกาสทำงานกับเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติแล้วเขามาแบบ work holiday visa เท่าที่ไก่เห็นพวกเขานะก็คือพวกเขาจะชิลมาก โดยเฉพาะพวกเด็กยุโรปที่มากันอย่างเงี้ยเขามาถึงเขาก็จะมาทำงานทำเสร็จไปทะเล ไปทะเลเสร็จไปเที่ยวต่อนู่นนะคือเขาจะใช้ชีวิตกันแบบชิลมากๆทุกคนคือมาแล้วมาทำงานเพื่อมามีเงินเก็บแล้วก็ไปเที่ยวต่ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเจอแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนไทยจะมา work and holiday อย่างเงี้ยเพื่อนๆที่มา work and holiday เนี่ยต้องเป็นคนที่มีทักษะภาษาอังกฤษเก่งในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขาต้องมีการสอบก่อนที่จะมาที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเขาเนี่ยก็จะพอได้บาบ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเวลามาหางานที่เนี่ยทุกคนมันก็จะหาง่าย แต่ข้อเสียของการเป็น work holiday เนี่ยนะคะ มันไม่สามารถที่จะ commit อยู่กับที่ที่เดียวได้ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราทำงานปุ๊บไก่เคยได้ยินแบบประมาณว่า สาม เดือนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องย้ายไปทำงานฟาร์มสำหรับบางคนที่กำลังจะต่อ second year เขาก็ต้องไปทำงานฟาร์มเพิ่มอีก เพื่อที่จะต่ออีกหนึ่งปี แล้วไก่อะมีเรื่องจะมาเล่าทุกคนฟังเกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเคยทำงานที่เดียวกับไก่นะ มาเล่าทุกคนฟังเป็นอุทาหรณ์นะคะ ไม่ได้มาขายเพื่อนหรืออะไรนะคะ คือเพื่อนเนี่ยเป็นชาวยุโรปมาทำงานที่คาเฟ่ไก่ แล้วเราก็มีโอกาสได้รู้จักกันได้สนิทกันมากขึ้น แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเสร็จ สาม เดือนตรงเนี้ยเขาจะต้องไปต่องานฟาร์มแล้ว แต่ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้อยากทำงานฟาร์มเลย เพราะว่างานฟาร์มมันหนักทุกคน แล้วทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเออไม่อยากไปเลยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องไปเพราะว่าอยากต่อวีซ่า เสร็จปุ๊บพอไปเขากลับมาแล้วเขาก็มาหาไก่แล้วเขาบอกว่าเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันกำลังโดนแบนจากประเทศออสเตรเลีย คือประเทศออสเตรเลียจับได้ว่าเขาอะได้ทำบางอย่างผิดกฎหมายตอนที่เขาไปฟาร์ม ก็คือเขาอะเหมือนไปหา agent ที่หนึ่งซึ่งไก่ก็ไม่รู้อะนะ ไม่รู้รายละเอียดเพิ่มว่าเออมันคือใครหรืออะไร แทนที่จะไปทำงานฟาร์มแต่ไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะแทน คือเขาเหมือนไปหา connection มาจากไหนไม่รู้แหละว่าเออ you มาทำงานที่นี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเซ็นไว้ให้ว่าเออ you ทำงานฟาร์มนะนู่นนี่นั่นพอเพื่อนเขาไปด้วยกันอะนะแล้วก็ไปทำอย่างเดียวกันอะพอจบสามเดือนหลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่ซิดนีย์อีกคนนึงไปเมลเบิร์นแล้วทีเนี้ยระหว่างนั้นนะเพื่อนเขาไปเจอเดทไปเดทกับผู้ชายคนนึงที่จาก Tinder ใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะผู้ชายคนนั้นก็โดนตำรวจจับต่อหน้าเขาเลยทั้งๆที่เขานั่งรถไปด้วยกันอ่ะแล้วเหมือนกับมารู้ตอนหลังว่าผู้ชายคนนั้นนะเขาขายยาตำรวจก็เลยเหมือนแบบ บุกจับเขาเลย เสร็จมันเลยทำให้ตำรวจอะต้องมาสาวความกับเขาด้วยว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรมาจากประเทศไหนตอนนี้ถือวีซ่าอะไรอยู่ ก็เลยทำให้ตำรวจอะสาวไปถึงว่าการได้วีซ่าของเขาอะเขาได้มาอย่างไม่ถูกกฎหมาย มันเลยทำให้ตำรวจอะจับได้นะคะ ว่าเขาอะมีการปลอมแปลงเอกสารเกิดขึ้น ปรากฏว่าตำรวจก็ไปสาวถึงคนทำอะแล้วคนทั้งหมดที่คนนั้นอะเคยจัดการเรื่องนี้ให้เคยปลอมเอกสารให้อะโดนรวบหมดเลย รวมถึงตัวเพื่อนไก่ด้วยทำให้เขาอะต้องโดนแบนจากออสเตรเลีย สาม ปี แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้สามารถเข้าได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะคะไก่ก็ได้ทักไปหาเพื่อนว่าแบบเออเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าจริงๆเขาแบบเสียดายมากเลย เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยมันเป็นแบบมัน unlucky อ่ะนี่เป็นเรื่องอุทาหรณ์ที่เล่าให้เพื่อนฟังเผื่อว่าใครมา work and holiday มีคนมาบอกว่าเออทำแบบนี้สิจะได้ระวังตัวถูกนะคะ เพราะว่ารัฐบาลที่เนี่ยเขาเอาจริง แล้วเขาตรวจหาเจอจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายของเขาดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคนยังไงไก่ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ถามไก่เข้ามาไม่มากก็น้อยนะคะ รวมถึงคนที่ไม่ได้ถามแต่ว่าเผลอเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ไก่ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะนี่ไก่ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ไก่ด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ